หมูนุ่มๆกระเทียมกรอบๆทำยังไงดีอันนี้คือหมูสันนอกถ้าหั่นตามก็คือถ้าคุณหั่นลงมันจะเหนียวแต่ถ้าคุณหั่นแบบตัดขวางมันอะอย่างเงี้ยมันจะไม่เหนียวเนี่ย หมักด้วยแป้งข้าวโพดนะครับซีอิ๊วขาวนะครับอีกหนึ่งช้อนชา ใส่น้ำมันถั่วเหลืองนิดนึง กระเทียมนะครับวันนี้เลือกเป็นกระเทียมไทยกลีบเล็กแล้วก็เอามาโขลกนะครับ เจียวกระเทียมเนี่ยอยากให้กรอบนานๆใส่เกลือนิดนึงครับเพราะว่าเกลือจะดูดความชื้นนะครับกระเทียมเจียวที่เราใส่ตอนน้ำมันไม่ร้อนได้นะครับแล้วก็อย่าใช้ไฟแรงมากนะ กระเทียมได้แล้วนะครับ ปรุงนะครับไม่มีอะไรมากนะครับหมูกระเทียมหลักๆรสชาติมันคือน้ำมันหอยเลย น้ำตาลทรายก็กะประมาณหนึ่งช้อนนะครับเพราะถั่วเหลืองมันจะหอมเวลาโดนน้ำมัน เสร็จแล้วก็ใส่พริกไทยลงไปครับแบบนี้ หลังจากนั้นใส่กระเทียมลงไปครับที่เราเจียวไว้แบบนี้แหละคุณจะได้หมูกระเทียมที่กระเทียมมันกรอบ เติมซีอิ๊วดำเล็กน้อยให้มีสีดำสักสองสามหยด อืม ขนาดหมักแป๊บเดียวนุ่มเลยอ่ะข้าวสวยร้อนๆหมูกระเทียม